หลวงพ่อคูณเนี่ยรุ่นอมตะวาจา
เอาไหนเนี่ยเฮ้ย
เออเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยกล่องเดิมเลยเนี่ย
เฮ้ยกล่องเดียวเฮ้ยข้างหลังมีจานด้วย
อ่านี่ข้างหลังวิจารณ์เนี่ยอย่างนี้ แต่ปัญหาไม่อยู่ตรงนั้น
อะไรพี่
ปัญหาใน Google เนี่ยเขาลงไว้ว่าสร้างปีสามเจ็ด บางคนก็ลงไว้สร้างปีสี่ห้า ใช่ป่ะ ข้อมูลมีเนี่ยกูมียันใบฝอยอะใบจองอะเนี่ย
โอ้โห
นี่มียันใบจอง
เคใบเดิม
นี่ ยันใบฝอยนี่มีธาตุแร่เก้าชนิดเนี่ย
อือหือ
นี่ใบฝอยเดิมๆนะ แล้วก็มีใบจองด้วยนะเนี่ยเดิมๆจริงๆแล้วพระอันเนี้ยสร้างปีสี่สิบและเปิดให้เช่าเนี่ยให้บูชากันปีสี่หนึ่งเข้าใจไหม ตอนนั้นบูชาองค์ละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และครั้นี้เรื่องของเรื่องอ่ะ ไปเปิด Google เช็คดูนู่นเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีอยู่แล้วผมมีข้างหลังองค์นึงซื้อมาพร้อมกับนี่เลยเนี่ยใบจองเขาเลยเพราะฉะนั้นเปิดร้านแรกๆเขาก็มาขายให้และครั้นี้ลูกค้าส่งขายสององค์นะครับเป็นพระเนี้ยที่ดีนะเป็นพระที่สร้างมีแร่แร่มงคลเก้าชนิดด้วยนะอยู่ในในในองค์พระเนี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องเถียงกันว่าออกปีไหนนะครับ อมตะวาจาหลวงพ่อคูณปริสุทโธเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับ ก็ได้มาสององค์วันนี้แต่ของผมว่ามีแล้วองค์หนึ่ง ใครจะแบ่งบูชาก็ทักมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวแบ่งให้บูชาสักองค์หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะเก็บไว้สักองค์หนึ่งนะครับ ก็สร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เปิดให้บูชาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับไม่ต้องเถียงกัน Google ไม่ต้องไปเถียงครับนี่ผมมียันใบฝอย โอเคแค่นี้จุ๊บ
เออว่ะเฮีย Google ปีสามเจ็ดจริงด้วย
ๆเออ
เออ เอาสี่ห้าก็มา
แต่นั่นแหละออกออกปีสี่หนึ่ง อมตะวาจา มาได้บ้างเถียงกัน
เออเรื่อง